ปุ๊ฟริงวันนี้เรามาที่งานครบรอบ สามสิบ ปี การตีพิมพ์โคนันนะครับ เราอยู่ที่ River City และเมื่อเราขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับ ตรงนี้คือจุดที่เขาจำหน่ายบัตรนะครับ แล้วก็ทางเข้าอยู่ข้างๆกันเลย ข้างในนะครับ เราก็จะเดินชมบรรยากาศนะครับนิทรรศการครบรอบ สามสิบ ปีโคนันกันอย่างฉ่ำสะใจ มีแฟนพันธุ์แท้โคนันใส่เสื้อโคนันมาวันนี้นะครับ
อืม
เดี๋ยวเราขออนุญาตโชว์ตั๋ว
ไหนไหน
นี่นะคะ นี่คือตั๋ว
สามร้อยบาท
ใช่ค่าเข้านะครับ ก็คือคนละ สามร้อย บาทถ้าเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ภายในงานก็จะมีเป็นนิทรรศการเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในนอกจากดูนิทรรศการแล้วก็มีของที่ระลึกเท่ๆที่เป็นของสะสมให้เราได้เลือกด้วย
แต่ว่ามันจะก็จะมีแพ็กเกจแบบหนึ่งพันบาทด้วยนะ
อืม
หนึ่งพันบาทมันจะมีตัวตั้งโชว์อะคริลิก
ตุ๊กตาอะคริลิกนะครับ แต่ว่าเราไม่ถึงขั้นนั้น และวันนี้นะครับเขาห้ามถ่ายวิดีโอเราก็เลยจะไป insert ภาพบรรยากาศครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเห็นว่ามาแล้วจะเจอกับอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
เริ่มต้นกันที่บทนำ จะมีข้อความจากอาจารย์โกโช อาโอยามะ ฝากถึงแฟนๆโคนันทุกคน และมีภาพอาร์ตแกลเลอรี่ต่างๆ จัดแสดงโชว์ครบรอบ สามสิบ ปีค่ะ รวมทั้งยังมีภาพลายเส้นโคนันฝีมือของอาจารย์วาดเอาไว้ โดยมีคำพูดของโคนันกล่าวทักทายว่า สวัสดีครับ เป็นภาษาไทยด้วยค่ะ
ถัดมานะครับจะมีการเล่าถึงหนังสือการ์ตูนเล่มแรก ซึ่งออกวางจำหน่ายตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เรียงเป็นไทม์ไลน์มาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งปัจจุบันบ้านเราโคนันมีถึงเล่ม หนึ่งร้อยห้า แล้วนะครับ
ในนิทรรศการครบรอบ สามสิบ ปีครั้งนี้ จะมีการจัดแบ่งออกเป็น หก บทค่ะ ซึ่งจะมีการสปอยเนื้อเรื่องด้วยนะทุกคน เรามาเริ่มสตาร์ทบทแรกกันเลยนะคะ จะเป็นเหมือนคำคมของคนดังที่รวบรวมคำพูดเด็กๆของเหล่าตัวละครค่ะ ซึ่งรวบรวมมาตั้งแต่อดีต ไม่รู้ว่าทุกคนจะจำประโยคเด็ดอะไรจากใครได้บ้างนะ เราแอบสปอยเบาๆตามภาพค่ะ มีทั้งคำคมเด็ดๆของโคนัน รัน เทจิ แล้วก็อีกหลายคนเลยค่ะ
มาถึงบทที่สองนะครับ จะเป็นการบอกเล่าถึงความรักของแต่ละคู่ว่ามีความเป็นมายังไง มีพัฒนาการจนมาถึงปัจจุบันกันยังไงบ้าง ซึ่งคู่เด่นๆก็หนีไม่พ้นพระเอกของเรา ชินิจิกับรัน หรือแม้แต่คู่ของผู้หมวดทาคางิ และผู้หมวดซาโต้ และยังมีการนำเสนอความรักในครอบครัวต่างๆ เพราะในเรื่องมีหลากหลายตัวละครที่มีความสัมพันธ์กัน
มาถึงบทที่ สาม จะเน้นไปที่เรื่องราวขององค์กรชุดดำ มีโปรไฟล์ของสมาชิกองค์กรแต่ละคนว่ามีความเป็นมายังไง และปัจจุบันโคนันได้เบาะแสอะไรมาบ้างแล้ว รวมถึงปริศนา เช่น Dying Message และตัวอย่างการถอดรหัสลับต่างๆในแต่ละคดีที่นำไปสู่การไขคดีของโคนันค่ะ ภายในงานจะมีเฉลยคำตอบเพื่อย้อนให้เราได้คิดถึงคดีเด็ดๆกันอีกครั้ง คิดว่าหลายๆคนที่เป็นแฟนของโคนันก็น่าจะพอจำกันได้นะคะ นอกจากนั้นยังมีอุปกรณ์การแปลงโฉมมาจัดแสดงให้ดูด้วยนะคะ ซึ่งในเรื่องก็มีหลายตัวละครเลยที่สามารถแปลงโฉมได้ค่ะ เป็นโซนสายดาร์กที่แฟนๆให้ความสนใจกันมากๆเลยค่ะ
มาถึงบทที่สี่นะครับ จะเป็นการรวบรวมหน้าตาของเหล่าฆาตกร คนร้ายในคดีต่างๆ มาเตือนความทรงจำเราอีกครั้งว่าเรายังจำกันได้หรือเปล่า ว่าแต่ละคนมาจากคดีอะไร บางคนอาจารย์วาดซะดูหลอนๆเลยสมัยตอนเด็กๆ อ่านแล้วน่ากลัวมาก แต่ผู้ร้ายบางคนก็มีเหตุผลน่าเห็นใจเหมือนกันนะ ในการก่อคดี ซึ่งบางคดีก็อดสงสารคนร้ายไม่ได้ รวมถึงยังมีการโชว์ตัวอย่างของที่คนร้ายใช้ในการก่อคดีด้วย
นอกจากนี้นะคะ ยังมีการนำเสนอตัวละครที่โคนันเนี่ย มักจะให้มารับบทนักสืบแทนค่ะ หรือบางคดีก็อาจจะฟลุกไขคดีเองได้ด้วยนะ ที่สำคัญนะคะ ยังมีการแนะนำสิ่งประดิษฐ์ของดอกเตอร์อากาสะ ที่โคนันนำมาใช้เพื่อช่วยในการไขคดี อย่างนาฬิกาเข็มยาสลบ ที่โมริโคโกโร่โดนเข้าไปนับครั้งไม่ถ้วน จนถูกตั้งฉายาแล้วว่าเป็นโคโกโร่นิทรา ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าโดนยิงไปกี่เข็ม ในงานนี้ก็มีเฉลยด้วยนะ
และก็มาถึงบทที่ห้านะครับ จะเป็นการพูดถึงเรื่องราวของตัวละครต่างๆ ที่ต้องสูญเสียบุคคลสำคัญไป ซึ่งเป็นผลทำให้ตัวละครนั้นมีแรงผลักดัน มีความตั้งใจในการเดินหน้าบนเส้นทางของตัวเอง ซึ่งมีตัวละครใดบ้างก็มาชมกันที่งานได้เลยนะครับ
บทสุดท้ายจะต้องยืมเสียงโซโนโกะนิดนึงนะคะ เพราะเป็นเรื่องราวของท่านคิด หรือว่าจอมโจรคิดคู่ปรับคนสำคัญของโคนันค่ะ ว่ามีความเป็นมายังไงตั้งแต่อดีตเลยนะคะ แถมยังมีเซอร์ไพรส์สุดน่ารักระหว่างโคนันกับท่านคิดที่เราไม่ได้ใส่มาค่ะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ไปชมกันเอง ใครที่ชอบท่านคิดก็สามารถชมรายละเอียดแบบเจาะลึกกันได้นะคะ
อ้อ ในแต่ละบทจะมีการ คิว แอนด์ เอ ความรู้สึกและความคิดเห็นของอาจารย์มาแสดงโชว์ด้วยนะ
อีกหนึ่ง Special Zone ที่น่าประทับใจก็คือ Special Movie Zone ที่มีการฉายภาพยนตร์สั้นความยาว ห้า นาที เป็นการร้อยเรียงความทรงจำของโคนันตั้งแต่จุดเริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบันค่ะ แฟนๆโคนันนะคะจะต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอน ทำดีทำถึงจนน้ำเนี่ยขอนั่งดูนะคะวนไปสองรอบเลยทีเดียวค่ะ
และเราก็มาปิดท้ายนิทรรศการด้วยเบื้องหลังเรื่องราวความน่าสนใจต่างๆของอาจารย์โกโช อาโอยามะ ตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมานี้มีอะไรบ้าง เช่นห้องทำงานของอาจารย์ บทสัมภาษณ์พิเศษของอาจารย์ รวมถึงตัวอย่างต้นแบบร่างของตัวละครต่างๆ มาให้เราดูวิวัฒนาการของตัวละคร และมีมุมถ่ายรูปกับตัวละครต่างๆ ในงานครบรอบ สามสิบ ปีด้วยครับ
พอชมนิทรรศการกันจนฟินแล้ว แฟนๆโคนันทั้งหลายก็มาละลายซับกันในโซนขายของที่ระลึกกันได้เลยนะคะ ซึ่งสินค้าก็จะมีหลากหลายมากๆค่ะ เช่นเสื้อยืด โมเดลแท่นอะคริลิกครบเซตฉลองครบรอบ สามสิบ ปี ริงมือถือ สติกเกอร์ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะมีหัวแหลมๆเหมือนกับรันจัง ก็มีที่คาดผมดีไซน์ทรงผมรันจังด้วยนะคะ แต่ว่าสินค้าหลายอย่างก็ร่อยหรอแล้วก็หมดไปแล้วค่ะ โดยเฉพาะเสื้อที่ระลึกที่เราอยากได้ อันนี้แอบ sad นิดนึงนะคะ อยากให้เขาทำสต็อกแล้วก็ restock ให้เร็วๆนะคะ เพราะว่าแฟนๆเนี่ยอุตส่าห์ตั้งใจไปงานนี้กันแล้วค่ะ อีกเรื่องนึงนะคะที่อยากจะกระซิบบอกเพื่อนๆที่จะมาชมนิทรรศการนะคะ บัตรเข้าชมไม่สามารถที่จะ re-entry ได้นะคะ หากว่าเดินออกตรงทางออกโซนขายของที่ระลึกแล้ว ก็จะไม่สามารถที่จะกลับเข้าไปใหม่ได้แล้วค่ะ ซึ่งหลังจากที่เราชมนิทรรศการจบแล้ว บังเอิญได้เจอโคนันค่ะ ก็เลยขอแชะภาพคู่กันสักนิดนึง เอ๊ะ หรือว่าจะเกิดคดีอะไรขึ้นที่นี่กันเนาะ
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น และเรานะครับก็ได้เข้าไปดูนิทรรศการออกมาเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างคุณโบความรู้สึกฟินนะ
ก็ไม่เชิงฟินก็ได้รู้อะไรต่างๆที่เขามีให้สัมภาษณ์แบบ Exclusive
โดยเฉพาะเรื่องของอาจารย์ใช่ไหม
อืม
อาจารย์ชื่ออะไรนะ
โกโชอาโอยามะ
อืมที่เป็นคนเขียนนะครับ ส่วนน้ำก็ดูตั้งแต่เด็กแล้วแต่ว่าไม่ได้อินเป็นแฟนพันธุ์แท้เท่าคุณบลูแต่รู้สึกว่านิทรรศการเขาก็ทำดี แล้วก็มีหลายๆ session นะครับ รู้สึกว่าไอ้ตรงที่มันเป็น movie ที่ให้ไปดู ห้า นาทีที่เป็น special อะครับ อันนั้นอะชอบประทับใจแล้วก็ทำอลังการสวยมาก อืม
ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถ มาชมนิทรรศการที่นี่ได้อยู่ได้ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน
ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย